โอเค ยินดีต้อนรับทุกท่าน cut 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 take สอง take สอง take สอง โอเค ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การ cast เกมนะฮะกับผม Nakgamer นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมเราจะมาทุกท่านไปสู่ยุคของคำว่า apocalypse นะครับผม เพราะว่าวันนี้เป็นวัน ที่ 21 ปี 2012 และนี่คือเดือนธันวาคมที่พวกเราทุกคนจะต้องตายนะฮะไม่ใช่ นะฮะตอนนี้เราก็จะ survive ในปี 2012 กันนะฮะกับเกม Deadlight กับผมนั่นเองนะฮะวันนี้เราจะรู้ว่าผมจะมีชีวิตรอดในปี 2012 นี้ได้อย่างไร เราก็เริ่มกันที่บลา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  back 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 เข้าทำอะไรเนี่ย โอเคจะ play นะฮะ จะ play this game นะฮะ บลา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 ข้ามข้ามข้ามไม่อยากดูผมไม่อยากจะดูcutscene โอเค โอเค โอเคครับผม เริ่มเกมมานะ
Good luck, Randy.
Randy who the fuck is you ไม่เป็นไรนะขั้นแรกเราก็ต้องตรวจสอบดูว่าศพนี้ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
Body is full of bites and bruises.
น่าสงสารแม่สาวน้อยผู้ตายด้วย ความอนาถ
She's been shot point blank in the head.
สมองเธอกลวงแน่เลยโอเคขึ้นไป ต้องรีบไปเราต้องรีบไปนี่คือปุ่มกระโดด อะไรอะไรอีทีประตูเข้าไป ไปลูกเนาะวิ่ง โอ้นั่นนั่นนั่น แฟนคลับตามหา แฟนคลับเหรอเธอเป็นแฟนคลับฉันนะสิอยากขอลายเซ็นเหรอมานี่เดี๋ยวฉันเซ็นให้นะโอเค ถึงพ่อเหรอโอเคพ่อเธอชื่ออะไรอะฮะ เฟเดริกเหรอโอเคฉันจะเซ็นให้เธอนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาไปเลยเย้ <laughs> โอเคไปต่อ ต้องรีบไปฮะเราต้องรีบไปวิ่งด้วยความเร็วแสงอู้อันนี้อะไรนี่อะไรนี่อะไรเอ่ยไหนดูสิ
The wood is rotten and the planks are weakened.
โอ้ยไม้มันใกล้พังแล้วเราต้องไปทำลาย วิ่งด้วยความเร็วสูงเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้แฟนคลับเรียกร้องเฮ้ยเฮ้ยแฟนคลับแฟนคลับ ไปเลยลูกหนีขึ้นไป <laughs> โอเค ตรงนี้มี
Seattle Safe Point must be the last stronghold in all the Pacific Northwest. Anybody alive must be trying to reach it.
nothing เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไร ไหนดูซิ ไม่มีอะไรโอเคไป อุ้ย อะไรอะไร อ๋อเปิดประตูโอเคไหนตรงนี้มีอะไรเอ่ยตรงนี้มีอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยไม่มีอะไรโอเควิ่ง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 กระโดด อันนี้นะครับผมเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะฮะของ Limbo Land นะไม่ใช่ <laughs> โอเค นี่คือการดันกล่องนะฮะกล่องนี้บรรจุด้วยความหนัก3ตันเมื่อตกลงไปแล้วก็ซอมบี้จะต้อง ตกลงไปด้วยความน่าสงสารนะ นั่นสิครับพวกเขาอยากจะรู้ว่าเพื่อนฝูงของเขาเป็นอะไรเฮ้ยทำไมไอ้นั่นไม่ตกวะเฮ้ยมึงตกไปสิตกลงไปสิ อะไร เป็นซอมบี้ที่เทพมากนะดูครับดูการเดินของเขาสิฮะ ดูนั่นสิฮะโอ้โหเขาเรียกร้องจริงๆเลย ไม่ตกอ่ะมันไม่ตกอ่ะโอเค เอ้ย sup bro เฮ้ย sup bro อะไร S default key โอเคอะไรเนี่ย 10 B to S default key to drop down โอเคเฮ้ย อุ้ยอุ้ยช่างเถอะนะนายตามฉันไม่ทันดอกไอ้หนู What's up อ้าวนั่นตกไปแล้ว โอเคค่อยลงมา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตรงนี้มีอะไรปะไม่มีโอเค โอเค เอาสิ อันนี้คือเศษซากของความตายนะเอ้เราต้องทำอะไรอ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวดิลงมาไอ้นางโง่นายชื่ออะไรนะฉันไม่รู้จักชื่อนายนายชื่ออะไร จงบอกชื่อแท้ของนายมา อู้อู้ เฮ้ย <laughs> นี่เป็นท่าเต้นของยุค 2012 นะฮะที่ควรจะเต้นกันไม่ไปลูกเฮ้ยอย่าโง่ดิ ไปโอเคไปเฮ้ย control ไปไปลูกไปไปไปมาเร็วมาเร็วเราต้องมีชีวิตรอดจากดินแดนนี้ นี่ปุ่มอะไรอ่ะ อู้ โอเคผมรู้แล้วนั่นคือปุ่มอะไร เฮ้ยโอเคไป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 วิ่งวิ่งวิ่งต้องมีความเร็ว ต้องใช้ความเร็ว เอา <laughs> วิ่งชนประตูไอ้น้า วิ่งชนประตู มาไปแล้ว โอเค นี่คือดินแดนแห่งความชั่วร้ายนะฮะ นี่คือ apocalypse ที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ซึ่ง ถ้าผมรอดไปได้ก็คงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะให้ตายสิโอเคโดดดึง อุ้ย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 เกือบตาย อุ้ยน่ากลัวจังเลย น่ากลัวจังเลยอ่ะให้ตายสิ น่ากลัวน่ากลัว โอเคฮะนี่เป็นท่าที่ยากมากนะ เด็กๆไม่ควรทำเลียนแบบที่บ้านนะเพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุกันได้นะจ๊ะ อุ้ยอุ้ยช็อตด้วยช็อตด้วย เงียบสงสัยไม่ช็อตแต่นี่สงสัยจะช็อตแล้ว <laughs> ให้ตายสิโอเค ไต่บันได เอ้ยลงมาดิลงมาลงมาเออโอเคโอ้อุ้ย ผมขอโทษฮะผมขอโทษผมขอโทษผมไม่ตั้งใจจะทำบ้านคุณพังโอเคผมไปละ ไปไปอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะโอเค ทำดีทำดี โอ้ยโอ้ยอย่า อย่า
Ben and the others made it out.
อย่าอย่า โอเคผมเกือบจะโดนไม่ตาย
Better than this world.
สไลด์ลงมา สไลด์หนอนลงมาไม่ใช่ เฮ้ยอะไรนะกด F F Come on man hello here here มาเลยลูกมาเลยลูก โอ้โหดูนั่นสิ ช็อตเบยช็อตเบย นี่แน่ถีบเลย เฮ้ยโดด เป็นเกมที่ดีนะผมแนะนำให้ทุกคนไปซื้อมาจากเล่นจาก Steam นะค่อนข้างสนุกให้เลยล่ะเกมเนี้ย อู้อะไรอะอะไรอะ ชิปอย่ากระตุกอะไรวิ่งชนเหรอวิ่งชนเหรอ ตายเลย วิ่ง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 เวลาไม่เคยรอใครอู้นี่ อะไร
It says here the highway is at the end of this tunnel.
โอเค
It's a straight shot.
อ้า โอ้ พระเจ้าโอ้พระเจ้าเมื่อกี้ผมเกือบตาย
It might even be there.
ไอ้ตายสิอู้ในนี้มีอะไรด้วยนั่นอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรโอ้โหดักควาย นี่มันรูดักเฮ้ยอะไรแวบๆอะไรอ่ะใครวิ่งอะไร อะไรเนี่ย The inferno begin here ภูเขาไฟเริ่มที่ตรงนี้เหรออู้นี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะอู้นี่คืออะไรเอ่ย
Dead people, corpses.
คนตายมากมาย
Press me anymore.
เอาไง กระโดดเหรอได้เลย อย่าตกน้ำนะผมรู้ว่าถ้าการ game นี้ถ้าตกน้ำจะต้องเป็นเหมือนลิมโบคือไม่สามารถว่ายน้ำได้แม้คุณจะเก่งแค่ไหนก็ตาม โอเคกดชักโครกลงไปละ ไป ลุยน้ำไปเลยลูก ลุยไปเลยลูก ไม่ต้องตกใจนะที่นี่ปลอดภัยนะแต่ที่น้ำไม่ถึงระดับคอแล้วก็ผมก็จะสามารถ survive ได้นะ I will survive อย่าโดดอย่างนี้ดิ โอเค ขึ้นไปลูก อุ้ยวิ่ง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  อู้ดูนั่นสิข้างล่างมีแฟนคลับนอนตายอยู่ข้างล่างเต็มไปหมดเลย โอเคลงไปเลยลูกเฮ้ยอ้ายระวังระวังระวังโอ้ยโอ้ย แรงไป คนหนุ่มกำลังฟิต ไปอย่ารีรอปล่อยให้แฟนคลับเขานอนตายไป เขาไม่ทำอะไรหรอกเขาเป็นคนดีอ้าวเฮีย อย่าขยับดิลูกอย่าขยับดิลูกไม่ ไม่อย่าตามมาหยุดหยุดไม่หนูอีหนูอย่าตามหนูมาอย่าตามมาอย่าหยุดหยุดเร็วไปละวิ่งเร็วไปละวิ่งไปเร็วไปละไม่ทันหรอกเฟ้ยไม่ทันหรอกเฟ้ย แบลไม่ทันหรอกเฟ้ยแบล แบล ตามฉันมาไม่ทันหรอกไอ้หนู เอาเหอะเราจะปล่อยให้พวกเขานะฮะขูดหวยตรงท่อต่อไปแล้วกัน <laughs> อ่ะขึ้นข้างบนลูกอ๋อขึ้นบันไดเลยขึ้นบันไดไปขึ้นบันไดไป นั่นน่ะเลขเด็ดอะไรบอกด้วยนะ ไปโดด no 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 I don't want to die อู้นี่อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวลูกอย่าเพิ่ง นี่อะไรเอ่ย โอ้ไม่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  no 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 don't touch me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  โอเค อุ้ยวิ่งชนประตู อย่างเงียบดิ เปิดประตูออกมานะจ๊ะนี่อะไรนี่อะไรอู้
According to the map, I should cross this highway to get closer to the safe point.
เอ้ยไหล ไหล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  ไหลโอเควิ่งวิ่งวิ่งลูก กระโดดข้ามดึง เฮ้ยนั่น ฟี Dead
This is what's left of our world now.
Light โอ้โห
These are the leftovers of the war between men and shadows.
Shut up
A snapshot of what we become.
นี่คือโลกที่เกิด ขึ้นเมื่อปี 2012 นะ apocalypse
Bloody hell on Earth.
เอ้ยไว้ผมให้ผมพักเหรอ โอเค ผมไม่มีกำลังกายนะฮะเอาพักลูกพักพักพัก พักหน่อยพักหน่อยพักพักพักหายใจหายใจเข้าลึกๆลมหายใจเข้า ลมหายใจออก โอ้ยดูผ้านั้นสีสวยจัง ซีแอตเทิล ดึง ไปเลยลูก อุ้ย ฮาสเพนยา ไปลูกวิ่งกระโดด พุ่งใส่เลยโอ้ย no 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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไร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 ทำไมมันมี ไม่อยากตาย I'm dead ผมตายอะ ทำไมผมตายทำไม อะไร ผมแค่แบบบ้าพลังไปหน่อยเอง เอานะลูกมา เอ้ยนั่นไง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  The Hulk มาเอ้ยมาเลยพี่ตัวบึก ชาร์จมาเลยลูกชาร์จมาเลย ดึงไม่โดนไฟเอาเหี้ย no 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 I'm sorry ขอโทษฉันจะไม่ยั่วรู้หัวหน้าแล้วบายบายเอ๊ะเดี๋ยวมันนั่นมันอะไรอะเดี๋ยวนะ ตรงนั้นมีคนปักธงชาติอเมริกันที่นี่ไม่ใช่ดวงจันทร์นะจ๊ะ ไปไปขึ้นไปไปขึ้นไปขึ้นไปลูกขึ้นไป ให้เร็วให้เร็วเวลาไม่เคยรีรอใคร เวลาไม่เคยรีรอใคร อู้ฝนตกแล้วอู้เดี๋ยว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 นั่นอะไรนั่นมันคือขวาน เดี๋ยวนะขอขวานหน่อย มาดิ อะไรอ่ะหยิบ
I found a firefighter's axe.
แค่หยิบขวานขึ้นมามันไม่ได้ยากอะไรเลยโอ้โหนั่นดูนั่นสิโฮมรัน
Thanks, buddy.
ขอบใจเพื่อน อู้ เอ้ย โอเคนะเดี๋ยว ดีมากเปิดประตู ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นั่นลวดหนาม กระโดดกระโดดขึ้นไปโอเคดีมาก อุ้ยดึง
No time to waste.
โอ้รู้แล้วรู้แล้วไม่มีทางจะ มาเลยลูกมาเลยหนูอีหนูอีหนู แบลฉันไม่ยุ่งกับแกหรอกฉันไม่เสียเวลาสู้กับแกหรอกเสียเวลาบายบาย อีหนูหน้าโง่บ๊ายบายฉันแบบแล้วนะฉันเอ้ยอย่าทำอย่างนั้นดิลูกโอเค ดึง อู้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่น้องใจเย็นพี่น้อง โอเคเฮ้ยอ้าวเฮ้ยอ้าวเป็นกรรมเฮ้ยปุ่มนี้ปุ่มอะไรเหรอ อ๋อปุ่มไม่ใช่ทำอย่างนี้นี่เอง มาลูกมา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  บ๊ายบาย ตามหนูไม่ทันดอกค่ะ เอ้ยดึงไปเลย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 โอ้ยเอาเฮ้ยนั่นมันมาได้ไงอะ มันวิ่งมาได้ยังไงอะไร อะไรของแก เอาละไปเอ้ย เกมนี้นะครับขวานมีไว้พังสิ่งของนะไม่มีไว้สู้นะจ๊ะ
Damn storm.
อ้าว พายุบ้าคลั่งไม่ใช่ โอ้น่าอะไรนะอู้
Lydia? No, I must be tired.
ลิเดีย เธอเป็นใครเห รอ
My mind is wandering.
ลงมาลูกลงมา สไลด์ลงมาด้วยความแกร่งกล้า ไปลูก ให้ไวเอ้ย อย่าโอเค อย่างรวดเร็วจ้ะอย่างรวดเร็วจ้ะ กระโดดข้ามดึง พลิกตัวกลับมาพลิกตัวกลับมาพลิกตัวกลับมาโอ้นั่นอะไรนะ อ๋อ เครื่องบดมนุษย์เหรอให้ตายสิ เจ้าซอมบี้หน้าโง่เอ๋ยแกมีทางแตะต้องตัวฉันได้หรอกนะจ๊ะ ไปลูกวิ่งด้วยความเร็วแสง กระโดดข้ามด้วยความเร็วแสง โอ้ยไม่ no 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 วิ่ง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 ลูกวิ่งเอ้ยเอ้ย เอ้ยโดดดึง ไปลูกวิ่ง จับฉันไม่ได้หรอกจับไม่ได้โอ้ยอย่าหกล้มดิอย่าหกล้มดิ bye bye ลาก่อนนะจ๊ะ วิ่งวิ่งไปแล้วสไลด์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 กระโดดกระโดดโอเค กระโดดไป เอ้ย โอเคขอโทษ เดี๋ยวโอเคขอโทษทีครับโอ้ย no no โอ้ยฉันไม่ใช่นินจานะฉันไม่ใช่นินจานะ เอาอะไรอะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่อะไรเนี่ยอ๋อตายเลยซะงั้น โอเคขึ้นไปจ้ะขึ้นเป็นจ้ะ
Damn stupid shadows.
โอ้ย มีแต่แฟนคลับเต็มไปหมดเลย โดดดึง โอเคไป เกมจะไม่มีคำว่ารีรอนะฮะเราจะมีคำว่ารีรอ
Hear something.
Hear something ฉันได้ยินบางอย่างข้าม cutscene ข้าม cutscene เราไม่เสียเวลากับ cutscene ไม่ได้ เราจะไม่เสียเวลากับ cutscene เราจะไม่เสียเวลากับ cutscene ไปไปไปให้เร็วให้เร็วหนูให้เร็ว โอเค โอ้ดังนั้นสิมีคนโดนแขวนอยู่ด้วยนี่เป็น mobile แบบใหม่เหรอ
They mean keeping an eye on the survivors.
โอ้เดี๋ยวนะ ไม่
Orders from who?
อย่าเสียเวลา ดึง <laughs> ผมคือ ผู้ยิ่งใหญ่ที่เร็วที่สุดในสายฟ้า
Seattle isn't a safe Everyone I care about is in danger.
ไปกระโดดกระโดด อย่าแหลก อย่าแหลกอย่าแหลกอย่าแหลก ไม่ไม่ไม่ no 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 sorry bitch sorry sorry โอเคฮะ และนี่นะครับผมจะเป็นการเล่นคอนเสิร์ตของชายที่อยู่ใต้สายฝน ที่มีแฟนคลับทั้งสิ้น 5 คน และเขาก็ทิ้งเวทีของเขาไปด้วยความรวดเร็ว เอาเฮ้ยเอาไม่พัง โทษนะพี่ขอยืมแรงหน่อย เอาเฮ้ยเอาชิบหายละชิบหายไม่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  no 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 stop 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 I don't want to die ทำไมมันวิ่งชนไม่ได้อะ ขอโทษทีทำไมเขาไม่ยอมพังอะ โอเคไม่เป็นไรจ้ะ ขออีกที ให้ตายสิ